ธันวาคม คิดค้นพบกับ MySci
ดาวอังคารเป็นที่ที่ยากที่จะไปถึงมันน่ากลัว
ถ้าเราอยากจะสำรวจอวกาศ มันจะต้องมีความเสี่ยง และก็ยังมีภารกิจอื่นๆ ที่มีความเสี่ยงสูงรออยู่ด้วยนะครับ
ติดตามภารกิจการเดินทางของหุ่นยนต์สำรวจ ที่ถูกส่งขึ้นไปยังดาวอังคาร เพื่อหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ใน ภารกิจพิชิตดาวอังคาร
ในธารน้ำแข็งเหมือนกับสายพานที่ลำเลียงไปยังแหล่งสุดท้ายที่เราเจอ
ดังนั้นนี่จึงเป็นจุดของการเริ่มต้นที่เปิดมุมมองในยุคน้ำแข็งนั่นเองครับ
ติดตามการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ กับการตรวจสอบผลกระทบทางธรณีวิทยา ใน กำเนิดโลก
เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้คนจมลงไปในทะเลน้ำแข็ง
ทุก10 ปีเราต้องเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น หลังจากทุกๆความสูญเสียที่เกิดขึ้น
พอมีคนงานมากมายที่เนี่ย ที่นี่คืออู่ต่อเรือ
พบกับเบื้องหลังการสร้างเรือที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้ทุกการเดินทางปลอดภัยที่สุด ในสร้างจากความผิดพลาด
ทุกคนรู้ว่านาซาคือองค์กรอันดับหนึ่งเมื่อพูดถึงการใช้จรวดเพื่อวิทยาศาสตร์ แต่มีบางอย่างที่นาซาไม่เคยลองทำครับ ลงมือ
พบกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์สุดแปลก ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ใน วิทยาศาสตร์หลุดโลก
ทันทีที่คลองปานามาเปิดใช้ เรือเป็นจำนวนมากก็แล่นผ่านทางน้ำนี้ สร้างรายได้ให้กับปานามามากกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
เผยเบื้องหลังการก่อสร้างคลองปานามา เส้นทางสำคัญของการเดินเรือ โครงการวิศวกรรมที่ใหญ่และยากลำบากที่สุดที่เคยมีมา ใน ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด ตลอดเดือนธันวาคมทางช่อง MySci Good TV โทร 02 026 3399